แฟนคลับใจฟู เปิดช็อตเด็ดหลังเวทีโต้งพลอยเฌอมาลย์ กำลังถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ ระหว่างนักแสดงสาวพลอยเฌอมาลย์และโต้ง ทูพี ที่ช่วงนี้เราก็จะเห็นเขาทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกัน และให้กำลังใจกันเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดหนุ่มโต้งก็ได้โพสต์ภาพงานคอนเสิร์ตลงใน Instagram @2p ซึ่งทุกคนก็สะดุดไปที่ภาพสุดท้ายค่ะ เป็นภาพที่หนุ่มโต้งและมัมพลอยกอดกันหลังเวที โดยทางด้านมัมพลอยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยการส่งอีโมจิรูปจุ๊บด้วยล่ะค่ะท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับที่ต่างกดไลค์และคอมเมนต์แซวกระหน่ำ IG มีทั้งบอกว่าอายรูปสุดท้ายจากอยู่ในอากาศร้อนๆ ตอนนี้ด้อมโต้งพลอยอบอุ่นไปเลย รอรูปคู่นะครับ จะอีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็จะรอ รูปคู่ทีพีทำไมเราต้องยิ้มเขินๆด้วย น่ารักทั้งคู่ชอบมาก กรี๊ดรูปคู่มาแล้วข้างหลังก็ยังดีค่ะ ชอบรูปสุดท้ายกรี๊ดรวมถึงรูปสุดท้ายมันดีเป็นต้นค่ะ